สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Hope TV Southeast Asia นะคะ หนูฐานิชาวัฒนสุธรค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อคิดที่มีชื่อเรื่องว่า นั่นคุกกี้ของฉัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายที่เขาทำงานธุรกิจค่ะ วันหนึ่งเขาไปซื้อคุกกี้มาแล้วก็มานั่งโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ แล้วข้างๆของเขาก็บังเอิญมีผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่ชุดเก่าๆค่ะ มานั่งอยู่ข้างๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นชายเร่ร่อนหรือเปล่านะคะ แต่ชุดค่อนข้างเก่าค่ะ ขณะที่ผู้ชายที่สวมชุดสูทเขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็แบบวางคุกกี้ไว้ข้างๆ เขาก็เลยแบบอยากจะกินคุกกี้แต่แบบเขาอ่านหนังสือพิมพ์ก่อนแต่ ผู้ชายที่เขาใส่ชุดเก่าๆที่นั่งข้างๆเขาค่ะ เขามาหยิบคุกกี้จากโต๊ะออกไปค่ะ แล้วชายที่ใส่ชุดสูทนะคะ เขาก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาแบบ เอ๊ะทำไมมาหยิบคุกกี้ของเราโดยไม่ขออนุญาตอ่ะ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ เขาก็หยิบคุกกี้ตาม แล้วก็กิน และมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาคือ สลับกัน หยิบคุกกี้ค่ะ ชายที่ใส่ชุดเก่าๆเขาก็หยิบ ชายที่สวมสูทเขาก็หยิบคุกกี้นะคะ ก็คือหยิบไปหยิบมาชายชุดสูทรู้สึกอารมณ์ไม่ดีค่ะไอ้เขามาหยิบคุกกี้ของเราโดยไม่ขออนุญาตแล้วก็หยิบสลับกับเราตลอดเลย จนตอนนี้เหลือชิ้นสุดท้ายค่ะ ชายชุดสูทก็รอดูว่าผู้ชายที่ใส่ชุดเก่าๆจะทำอย่างไร และผลปรากฏว่าผู้ชายที่ใส่ชุดเก่าๆนะคะ เขาก็หยิบคุกกี้ออกไปค่ะ โอ้ชายชุดสูท รู้สึกโกรธกริ้วขึ้นมาเลยอยากจะแบบ ด่ามากเลย แต่เขาก็แบบอ๋อใจเย็นใจเย็นแล้วก็แบบ แค่มองหน้าแบบ อะไรอย่างเงี้ย และผู้ชายที่ใส่ชุดเก่าๆนะคะ เขาเห็นว่าเหมือนชายชุดสูทอะไรดูจะแบบมองหน้าเขาอะไรอย่างนี้ ผู้ชายที่เขาใส่ชุดเก่าๆนะคะ เขาก็ยิ้มให้ค่ะ ยิ้มด้วยความเป็นมิตรค่ะ และก็หักคุกกี้ให้กับชายที่ใส่ชุดสูทค่ะ ผู้ชายที่ใส่ชุดสูทก็แทนที่จะดีใจเขาไม่ได้ดีใจนะคะ เขาก็บอกเอ้า เอาคุกกี้ของเราไปเขาคิดในใจนะคะ แล้วก็หักให้เราอีก ไม่พอใจแต่ไม่ทันโมโหทีไรค่ะ รถแท็กซี่ก็มานะคะ เขาก็เลยต้องรีบเก็บเอกสารของเขาเก็บหนังสือพิมพ์ที่เขาอ่าน เก็บไว้ที่กระเป๋าเอกสารอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็วิ่งไปที่รถแท็กซี่ค่ะ ขณะที่เขาเก็บของทุกอย่างแล้วก็วิ่งไปที่รถแท็กซี่นะคะ เขารู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรที่กระเป๋าของเขาค่ะ ชายที่ใส่ชุดสูทนะคะ เขาก็เลยลองเปิดกระเป๋าของเขาดูนะคะ ปรากฏว่าข้างในกระเป๋าของเขามีคุกกี้อยู่ ซึ่งนั่นเป็นคุกกี้ที่เขาซื้อมานั่นเองค่ะ เขาจึงนึกขึ้นได้ว่า คุกกี้ที่เขาหยิบที่ผ่านมานั้นเป็นของชายที่ใส่ชุดเก่าๆคนนั้นค่ะเขารู้สึกละอายใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกโมโหที่ชายชุดเก่าๆหยิบคุกกี้ไปทั้งๆที่เป็นของเขาแหละค่ะไม่ใช่ของคนชุดสูทแต่คนชุดสูทเขาก็กลับโมโหแต่ชายที่ใส่ชุดเก่ากลับไม่โมโหแถมตอนจบนะคะยังแบ่งครึ่งนึงให้อีกชายชุดสูทอยากจะกล่าวขอโทษและขอบคุณแต่ทุกอย่างก็สายไปแล้วค่ะค่ะเรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รู้ว่าอย่าโกรธไวนะคะเราควรคิดให้ดีก่อนนะคะไม่งั้นเราจะเผลอแสดงพฤติกรรมหรือทำอะไรไม่ดีให้กับคนอื่นก่อนนะคะเหมือนกับชายชุดสูทนี้นะคะและวันนี้เตยก็มีข้อพระคัมภีร์ดีๆจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะสุภาษิตบทที่14ข้อ29บุคคลที่โกรธช้าก็มีความเข้าใจมากแต่บุคคลที่โมโหเร็วก็ยกย่องความโง่นะคะ และยังอยู่ในอีกข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่อยากจะแบ่งปันค่ะอยู่ในสดุดีนะคะ สดุดีบทที่112ข้อ9เขาให้แก่คนยากจนอย่างใจกว้าง ความชอบธรรมของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ เขาจะมีอำนาจและมีเกียรติยศนะคะเราก็จะมองเห็นว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ที่สอนให้เรามีใจที่กว้างขึ้นเหมือนกันนะคะเหมือนกับชายที่ใส่ชุดเก่านะคะเขาก็ยังแบ่งของให้กับคนอื่นเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆจากวันนี้ไปนะคะ EP ต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นเรื่องราวชีวประวัตินะคะของคุณมูนิบามาซารีค่ะหญิงสาวที่แข็งแกร่งนะคะแข็งแกร่งยังไงชีวิตของเธอพบเจอกับอะไรบ้างเราจะมาดูกันใน EP หน้านะคะวันนี้ Hope TV Southeast Asia ขอขอบคุณค่ะ